คนไทยเชื้อสายมอญที่ตั้งถิ่นฐานในพื้นที่จังหวัดราชบุรี เป็นกลุ่มชาวมอญที่ได้อพยพเข้ามาในประเทศไทยหลายระลอก แต่ไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัดว่าเป็นสมัยใด นักวิชาการสันนิษฐานว่า น่าจะเป็นสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ในช่วงรัชกาลที่สองหรือรัชกาลที่สาม การเข้ามาอยู่อาศัยในพื้นที่จังหวัดราชบุรีนั้น ก็จะตั้งถิ่นฐานอยู่ริมฝั่งแม่น้ำแม่กลองเรื่อยไป ตั้งแต่อำเภอบ้านโป่ง ถึงอำเภอโพธาราม เพราะเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ และยังเดินทางได้สะดวก ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน